อันยอง
อันยอง หนึ่งสองสามอันยอง วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่
คาเฟ่
ชิม
ไปเราตัดผ้ากันไปที่คาเฟ่กันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คาเฟ่ชิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณอีฟค่ะ เจ้าของขนมหยกมณีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้คุณอีฟเนี่ยเล่าถึงความเป็นมาของขนมหยกมณีหน่อยค่ะ
ขนมหยกมณีนะคะ เดิมเลยดั้งเดิมเลยก็มีต้นกำเนิดมาจาก สมัยรัชกาลที่4ถึงที่5ค่ะ ก็มีมานานแล้วเนาะแต่ว่าวิธีการทำแล้วก็รสชาติอาจจะแตกต่างจากเดิมไปนิดหน่อยเพราะว่าเรามีการพัฒนาขึ้น จากเดิมเลยก็มีแค่สาคูกับน้ำตาลกวนเสร็จแล้วก็คลุกมะพร้าวใช่แต่ทีนี้ด้วย การพัฒนา ของแต่ละเจนแต่ละวัย ก็เลยใส่ธัญพืชเข้าไปให้ขนมมี texture แล้วก็มีรสชาติที่เพิ่มขึ้นโดยใส่ข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวโพดลงไป ทำให้เวลากินเราจะได้รู้สึกแบบมันหนึบขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ มีประโยชน์มากกว่าเดิมขึ้นใช่
แล้วสืบทอดกันมากี่รุ่นแล้วเหรอคะ
อ่าสืบทอดกันมาก็3รุ่นแล้วค่ะจากรุ่นยายรุ่นแม่แล้วก็รุ่นพี่ ทั้งหมด3รุ่นค่ะก็ ทำกินกันในครัวเรือนก่อนแล้วก็พัฒนามาเป็นแบบขายกันเองขายในหมู่บ้านเราถึงค่อยมาวางขายที่หน้าร้านค่ะ
อยากทราบว่าความเป็นมาแบบทำขั้นตอนอย่างเงี้ยทำยังไงบ้าง
อ๋อ ขั้นตอนของมันก็ อันนี้เป็นสูตรลับนะเป็น top secret เลย ของตัวเอง คือหลักๆเลยก็คือเอาสาคูเนี่ย มากวนกับน้ำใบเตยน้ำใบเตยนะคะน้ำใบเตยน้ำใบเตยแท้ๆเลยที่คั้นสดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ใส่ธัญพืชลงไปแค่นั้นเองค่ะแล้วก็คลุกด้วยมะพร้าว แค่เนี้ยค่ะแต่ว่าเล็กๆอ่ะทริคเล็กๆอาจจะบอกไม่ได้เพราะมันเป็นสูตรลับอะค่ะ
อย่างนี้ต้องลองกินดูแล้ว
อืม อ่าต้องลองชิมชิมค่ะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาผ่านนะคะ ก็มาแลกกันที่คาเฟ่ชิมได้เลยนะคะ ค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากชิมขนมหยกมณีนะคะ ก็มากันได้ที่ชิมคาเฟ่ค่ะ ขอพิกัดร้านหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อพิกัดตั้งอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทตรงข้ามกับโลตัสแกลงสาขาใหญ่เลยค่ะ มาง่ายมากสะดวกมากเลยขนมจะมีทุกวันค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือ long weekend ก็จะเยอะมากหน่อยขนมก็จะมีหลายชนิดมากขึ้นค่ะ
มีแจกไอจง IG หรือ Facebook ไหมคะ
อ๋อ IG ร้านก็ชิมคาเฟ่เลยค่ะแล้วก็ Facebook ก็ชิมคาเฟ่ติดตามได้ที่ Facebook ที่ชิมคาเฟ่โดยตรงเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย